สงกรานต์เป็นวันหยุดราชการในประเทศไทย ระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปี บางครั้งรัฐบาลอาจปิดวันหยุดช่วงราช
การดังกล่าว เช่นเมื่อปี 2018 รัฐบาลประกาศเป็นวันหยุดระหว่างที่ 12-16 เมษายน เช่นเดียวกันกับเมื่อปี 2019 สงกรานต์มาจากคำในภาษาสันสกฤต สงกราติ แปลตรงตัวว่าการเปลี่ยนผ่านของดวงดาว หรือการเปลี่ยนแปลง สงกรานต์ตรงกับการเริ่มต้นของราศีเมษ และตรงกับวันปีใหม่พื้นถิ่นในหลายวัฒนธรรมของเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถึงแม้ในปัจจุบันวันขึ้นปีใหม่ทางการของไทยคือวันที่ 1 มกราคม แต่ในอดีตประเทศสยามได้ใช้วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ทางการ จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1888 ซึ่งประกาศให้วันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 เมษายน จากนั้นในคริสตศักราช 1940 จึงเปลี่ยนวันที่ 1 มกราคม ในขณะที่วันสงกรานต์กลายเป็นเทศกาลทั่วประเทศ
คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำ อาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัย โปรดอยู่ร่วมกันด้วยสติ และเหตุผล งดใช้อารมณ์ เชิญเพลิดเพลินไปกับคลิปของเรา ขอบคุณครับ
Hi GakuDesu ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันสงกรานต์นะครับ สงกรานต์แบบนี้เราก็ต้องนึกถึงอะไร นึกถึงการเล่นน้ำการสาดน้ำใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาจัด 10 อันดับไรเดอร์พลังน้ำสุดแสนจะเท่นะครับ เอาใจวันสงกรานต์หน่อย ซึ่งย้ำนักย้ำหนาย้ำเสมอว่าการจัดอันดับนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำ ดังนั้นถ้ามีอันดับไหนไม่ถูกใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มจัดอันดับกันเลย
อันดับที่ 10
โดยอันดับที่ 10 นะครับ ผมขอเริ่มจาก Kamen Rider Zero One Biting Shark นะครับ ก็คือเอาง่ายๆผมหาตัวที่ใช้พลังน้ำได้น้อยมากๆนะครับ ก็เลยคัดกรองมาได้แค่นี้นะครับ ตัวที่เท่หรือไม่เท่เอามารวมกันหมดดังนั้น ในบรรดา 10 ตัวเนี่ยผมมองว่าไอ้ Biting Shark ของ Zero One เนี่ยดูไม่เท่ที่สุดแล้วครับ ก็คือ Zero One ตอนประกาศร่าง Rising Hopper คือนี่คือเท่มาก แต่พอร่างอื่นๆเนี่ยมันมีไม่กี่ร่างนะครับที่เท่ส่วนตัวผมนะ อันนี้นับเฉพาะแบบร่างกีกีนะไม่นับพวกร่างอัปเกรดอย่าง Shining Hopper Metal Cluster อะไรแบบนี้นะไม่นับนะ นับเฉพาะร่างกีกีผมมองว่า Zero One ออกแบบมันได้ไม่สวยอะครับ
อันดับที่ 9
Geats Water Race Buckle ก็เอากับเขาสิครับ ตัวนี้ก็ติดสิ ก็คือมันหาไรเดอร์ที่ใช้พลังน้ำได้ยากนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้ติดมาอ่ะอย่างน้อยมันจะดูมักง่ายยังไงก็ตามอาจจะไม่ค่อยล้นๆ แล้วก็ติดแบบปืนฉีดน้ำกากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังมองว่าสวยกว่า Zero One Biting Shark อยู่ดีนะครับ ด้วยความที่ว่าดีไซน์ Geats มันสวยอยู่แล้วแหละ
อันดับที่ 8
เดนโอ Rod Form ก็ในบรรดาร่างฟอร์มของเดนโอผมชอบร่างนี้น้อยที่สุดเลยนะ มันดูไม่สวยอะครับ ถ้าเทียบกับพวกแบบ Sword Form Axe Form หรือ Gun Form เงี้ย Rod Form คือดู drop ลงมากๆ
อันดับที่ 7
Wizard Water Dragon นะครับ ก็ตอนแรกก็ชั่งใจไว้ว่าเอา Water ธรรมดาหรือ Water Dragon ดี ก็เลยเลือก Dragon ละกันครับ พอแบบมันมีแบบเอามังกรมาผสมผสานกับดีไซน์อย่างเงี้ยมันก็เลยดูพิเศษขึ้นนิดนึง ก็เลยเลือกไอตัวพิเศษพิเศษ อีกอย่างก็ยอมรับว่าพวก Dragon ของ Wizard ก็เท่จริงๆครับ
อันดับที่ 6
กรีซบิซาร์นะครับ น้ำแข็งอะน้ำแข็งมันก็คือน้ำที่แข็งอะดังนั้นผมก็ถือว่านับเป็นพลังน้ำละกันอะให้ผมนะฮะถือว่าแถนะ มันหายากจริง ก็คือกรีซบิซาร์เนี่ยคือชอบมาก ถ้าเทียบกับเจ้าตัวกรีซโรบอทเจลลี่เนี่ยนะ เอาไอ้โรบอทเจลลี่ลงถังขยะไปเลยครับ
อันดับที่ 5
คูกะ Dragon Form นะครับ ก็คือด้วยความที่ดีไซน์คูกะมันเท่อยู่แล้วนะครับ แล้วพอแบบใส่สีน้ำเงินอะไรไปอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยต่างจากคูกะธรรมดาเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโอเค ให้ไปเพราะว่าดีไซน์ไม่ต่างจากคูกะธรรมดา เอาง่ายๆก็คือคูกะทุกร่างก็แค่จะย้อมแมวทุกร่างนะครับ แค่แบบว่าเปลี่ยนรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆ แต่ผมยังคิดว่า Dragon Form ยังดูดีอยู่นะครับ อ่ะ อยู่อันดับ 5 แล้วกัน
อันดับที่ 4
อควาตอนเห็นครั้งแรกนี่คือชอบมากๆ ชอบสุดๆ ก็คือแบบไม่รู้ว่าถ้ามันถึงปี 2050 หรือเปล่า หรือว่าอะไรก็ตามที่แบบอยู่ในปีอควาเงี้ย โตเอะจะเทเหมือนที่เทชิโนบิหรือเปล่า คืออยากให้สร้างอความากครับ คือดีไซน์มันเท่จริงๆ
อันดับที่ 3
อบิสจาก Kamen Rider Decade ในโลกริวคินะครับ อบิสเนี่ยเป็นตัว OC คือ Original Character ในเรื่อง Kamen Rider Decade เนาะ สร้างขึ้นมาเพื่อแบบว่าอยู่ในโลกริวคิให้แบบมันดูแบบมีแบบไรเดอร์ตัวอื่นมาบ้างเงี้ย แต่ยอมรับมันทำออกมาได้เข้าธีมริวคิมากเลยนะ มันไม่โดดเลยนะครับ ก็คือบอกว่าเป็นไรเดอร์ใหม่ในเรื่องริวคิผมก็เชื่อนะ ชอบอะคือแบบดีไซน์ฉลามอะไรอย่างเงี้ย มันทำออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับ เผลอๆชอบมากกว่าไอ้ไรเดอร์ตัวหลักที่เคยโผล่มาในซีรีส์อีก
อันดับที่ 2
โอ๊ตชาอูตะ combo นะครับ คือเจ้าตัวนี้โอ้โหแบบเท่อะ combo โอ๊ตนี่เรียกว่าเท่แม่งแทบจะทุก combo เลยแล้วกันนะครับเท่าที่ผมเห็นมา โดยเฉพาะไอชาอูตะเนี่ยเป็น combo ที่ผมชอบอันดับต้นๆเลยนะ อันดับหนึ่งนี้ผมให้ทาจาดอ2นี้น่าจะชาอุตะนี่แหละ นั่นแหละก็คือมันเท่จริงๆครับ
อันดับที่ 1
อันดับหนึ่ง Mask Rider Blaze นะครับ ยอมรับเลยว่าเซเบอร์มันออกแบบตัวละครออกมาได้เท่มากๆ เท่ทุกตัวผมชอบใน character design ของเซเบอร์จริงๆนะ ติดอย่างเดียวก็คือเรื่องบทเรื่องเนื้อเรื่องนะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ คือเจ้าตัวเบสเนี่ย ตั้งแต่ผมแบบมองดีไซน์มันแล้วก็คือแบบ มันเท่อะมันเป็นดาบสายน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันเป็นแบบสิงโตผสมด้วยอย่างเงี้ยครับ มันเลยออกแบบมาเท่ โดยเฉพาะร่างคิงไลออนไดเซนคีนี่คือแบบโหโคตรชอบนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ 10 อันดับไรเดอร์พลังน้ำสุดเท่นะครับ ก็ทำออกมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรยาวเหยียดเหมือนคลิปทั่วๆไป เหมือนทำออกมาเพื่อต้อนรับวันสงกรานต์นะครับ ก็ในวันสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนที่ไปเล่นสงกรานต์นะครับ เดินทางปลอดภัยก็ระวังอุบัติเหตุด้วยนะ ช่วงนี้คนที่เมาแอลกอฮอล์เยอะนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็เมาไม่ขับนะครับ จะได้ save ชีวิตตัวเองแล้วก็ save ชีวิตคนอื่นด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันกับการรีวิว DX เข็มขัดแปลงร่าง ซึ่งจะเป็นตัวอะไรก็ขออุบไว้ก่อนนะครับ ใบ้ว่าเป็นเข็มขัดของไรเดอร์ที่ผมนำมาจัดอันดับในคลิปนี้แหละ แต่จะเป็นของตัวอะไร ก็ต้องรอดูในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีวันสงกรานต์ครับ บ๊ายบาย